การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา
โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย
ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นพลเมืองและพลโลกที่ดีดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่าสร้างโอกาสให้ผู้เรียนเป็นคนคุณภาพมีคุณธรรมสร้างคุณประโยชน์สู่มาตรฐานสากลบนพื้นฐานของความพอเพียงเป็นองค์กรคุณภาพสู่อนาคตที่ยั่งยืนจึงได้น้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10
สู่การปฏิบัติ ด้วยการพัฒนาคุณลักษณะจิตอาสาด้วยหัวใจการเป็นพลเมืองดี โดยใช้โครงงานคุณธรรมรูปแบบ
HOT Model ซึ่งประกอบด้วย Holistic Learning องค์ความรู้ทั้งหมด Explore the Goal สำรวจเป้าหมาย Activity Based Learning กิจกรรมแห่งการเรียนรู้ Reflective Practice สะท้อนผลการฝึกปฏิบัติและ Team Based Learning การทำงานเป็นทีมเพื่อการเรียนรู้ โดยน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา จิตอาสาด้วยหัวใจ การเป็นพลเมืองดี ผ่านการจัดกิจกรรมโครงงานคุณธรรม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียน
โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้
1 ขั้นสร้างองค์ความรู้ให้กับผู้เรียน Holistic Learning ร่วมกันศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ รวมทั้งพฤติกรรมนักเรียน เพื่อวางแผนออกแบบการจัดกิจกรรมพร้อมสอดแทรกการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และการเตรียมความพร้อมศตวรรษที่ 21 วิเคราะห์ปัญหาสภาพที่พึงประสงค์สภาพความพร้อมและความต้องการของผู้เรียนและชุมชน 2 ขั้นสำรวจเป้าหมาย Explore the Goal วิเคราะห์สภาพปัจจุบันปัญหาสภาพที่คาดหวัง ในการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้กำหนดประเด็นปัญหาที่ต้องการปรับปรุง แก้ไขหรือพัฒนา และจัดทำแผนปฏิบัติการ สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน 3 ขั้นจัดกิจกรรมแห่งการเรียนรู้ Activity Based Learning จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเชิงรุก โดยเน้นกระบวนการ Active Learning ให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะการเป็นพลเมืองดี เช่นค่ายคุณธรรม ค่ายวิชาการ กิจกรรมโครงงานคุณธรรม กิจกรรมจิตอาช่วยงานบุญต่างๆ กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน กิจกรรมทำความสะอาดเขตรับผิดชอบ กิจกรรมสวดมนต์ กิจกรรมปลูกฝังคุณธรรม กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ โรงเรียนสีขาวต้านยาเสพติด และอบายมุข กิจกรรมสานสัมพันธ์กับชุมชน และการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4 ขั้นสะท้อนผลการปฏิบัติ Reflective Practice การนิเทศภายในด้วยรูปแบบวิธีการที่หลากหลาย เพื่อประเมินผลกระบวนการและผลที่ได้รับจากการจัดกิจกรรม ปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ บริบทของสถานศึกษาระดับชั้น และความพร้อมของผู้เรียน โดยใช้กระบวนการ PLC เพื่อร่วมกันวิเคราะห์ สรุปและรายงานผลการจัดกิจกรรมตลอดจนพฤติกรรมนักเรียนร่วมกัน ขั้นใช้เทคโนโลยี เพื่อการเรียนรู้และการทำงานเป็นทีม Team and Technology Based Learning จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการกลุ่มการทำงานเป็นทีม สร้างห้องเรียนออนไลน์เพื่อใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ และอำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียนให้พัฒนาตนเองได้ทุกที่ทุกเวลาตามสถานการณ์และความพร้อม ตลอดจนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้ข้อมูลข่าวสารด้านพฤติกรรมของนักเรียนระหว่างผู้ปกครองนักเรียนและครูประจำชั้น การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชัน เช่น แอปพลิเคชัน Blooket
จากผลการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานและความภาคภูมิใจดังนี้ นักเรียนได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียง หน่วยงานที่มีการบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
รองชนะเลิศอันดับ1ระดับคุณภาพดีเยี่ยม กิจกรรมการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ รางวัลโรงเรียนต้นแบบกิจกรรมสร้างสำนึกพลเมือง Project Citizen รางวัลระดับดีเลิศโครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท ผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับดีมาก โครงการโรงเรียนปลอดขยะ รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2โครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียน รางวัลโรงเรียนต้นแบบการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เอื้อต่อการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน โรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย และโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศ
ผ่านการประเมิน ITA ออนไลน์ปี 2565 และ 2566 ระดับ AA
รางวัลชนะเลิศโรงเรียนขนาดกลางการประกวดโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice จิตอาสาด้วยหัวใจการเป็นพลเมืองดี
และได้รับรางวัลผลงานที่มีคุณภาพดีเยี่ยมจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนได้ร่วมกันพัฒนานวัตกรรมการบริหารสถานศึกษาและนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งผลงานร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานอื่นเพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอจนมีผลงานได้รับรางวัลทุกคน